ไปต่อครับพ่อพี่น้องครับล่องน้ําสีเขียวด้านของเฮ้ยเอาครับมาขยักกลับมาใหม่ครับจังหวะนี้ถ้ามพร้อมแล้วยกมาเปี้ยนปังยังอยู่ใครอ่ะวิบอนจักรพันธ์ใส่ขวาแล้วก็กูกูใส่ซ้ายไอ้พี่เอ็ดไอ้ไอ้วเอ็ดดีเอาครับมาจับแล้วบิดพริกรุ่งนี้ว่าไงครับออกมาแล้ววายวายไปต่อไม่ได้แล้วก็ออกมาไปกันต่อนพรัตน์สกุลอ๊อดโอเคฟาว ได้กระชากจี้แล้วก็ไปต่อครับจองนี้ออกมาทังกลบขวาตัดตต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 ตุ้มกูเฮือกมาโดยนกพั์สกุลออสครับและโดนดักไว้ได้ผูแพงฟาร์มกระชากแล้วใส่ขวามาโกยังอยู่มึงมือนี่รับไปเลยครับบนนสแตก อ้าแล้วก็ย้อนกลับมามากือตัวนี้ก็ตบกับประการครับยังอยู่ในตัวนี้ก็น้องเชลซีด่าไว้ได้ครับตัวนี้ผู้นินงานก็พิมพบอกว่าสัญญาณ้าวน้องเชลซีมาที่เนลกัะเนลกระเนมินโรเบิร์ตไสฟันโรเบิร์ตโรเบิร์ตแพ็ยังอยู่อ้าวแล้วก็ม่ผ่านแล้วตัวนี้ผู้พิมบอกว่าฟาวลาแล้วกบตัวนี้ผู้นินงานก็มาไปกันต่อกับสซาับบรรดาทีมงานของนี่แล้วก็มาหิมหิมแม่ซอยน้องเชลซีและตัวนี้ผู้นินงานก็ยังอยู่ซีรีส์เซนก็จบน่าจะเป็นฟรีคิกหรือเปล่าก็แม่ ยกออกซ้ายกูกูยังอยู่ยังอยู่ด้านของนี่ครับจานแฮกครับอนุรักษ์และโดนดึงโดนดึงเออแล้วครับยกยาวขึ้นมาครับมามาแล้วครับสำหรับทางด้านครูแฟดอภินิหารเบบเรียบกูกู เอาแล้ว<ด>ับขอบคุณขอบใจขอปพระไทยเจอมากๆเอาแล้วก็มาขยับกลับมาใหม่กับรไรมาเจ้ดีสัญญาณสัญญาณมาแล้วสัญญาณแกแกๆๆๆๆๆๆๆไม่รอดเนี่แล้วก็ยังเร็วยังรอดเยอะทางด้านของนาชนนาชนมาล่าสุชนชงวนดีและเจ้าีน้าทนครับบแกไม่รอดแล้วบังทันดีครับโยกขวารับจังหวะนี้กระชากแลัวปัด ไม่ผ่าน้วตัวนี้ก็กตินดวงเกมครับดักกบมาได้ครับไรมาจังหนี้บการครับบุญูปจี้เข่าหาและตัวนี้ก็ปาดรกาบซ้ายกับตะลันเตเาเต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 เเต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 เเเเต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 เเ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 เ

ครับฮไทลาดหน้าไลทาตลาดมารวมีโอกาสจะไปครับหลังจากการพิจารณากระทำฟาวในเขตทุ่นอกหรือนอกเขตนะครับลูกนี้เป็นการกระทำฟาวนอกเขตแล้วปล่อยได้เปรียบไปแล้วลูกนี้ไม่เข้าไข่ไม่เข้าไข่ VR นะครับเริ่มเล่นจาก เตะประตูตตครับขวากับย้อนกลับมากันทีทีกับมาปาดขึ้นมาด้านบนกบไม่พาแล้วจังหวะนี้เป็นยังไงกบฟ้าเสียแล้วครับสวัสดีหมอเก๋ด้วยสวัสดีดไปต่อเพี้ยแล้วจังหวะนี้ครับมาเก็บบอลไม่ได้แสดงวับฟูแพงความตายไหมเปี้ยง,งยังกูยังกูยังรกูไม่พรอพอพอ้อมไหมยกมาเปี้ยงแล้วก็ออกหลังไปเอาครับแล้วเบิ้ดเวลา คุณดูไม้แรกของน้องเชลซีครับยิงเข้าเพื่อขึ้นนำอุ้ยอ่าอุ้ยหกสิบหกตุม้มเฮ้ยไอแ้แฝดเชี่ยแล้วมึงยิงเข้าเพื่อชัยชนะ ยิงเข้าเพื่อผ่านเข้าสู่รอบต่อไปพร้อมแล้วช <บ S 3> มครับรเรียบลอยเป็นตนด้ายของภูแปงฟาร์มเชละเอียดเอ็กเอ็กซ์โปเดินทางผ่านเข้าสู่รอบต่อไปขอบคุณสองมือ 5นห้ารอยคนดูด้วยขอบคุณมากเขาบอกว่านี่ครับบอกได้เลยครับว่าน้องเชลซีกับจุดโทษของแสลงจริงๆครับ